สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูจะมาทำคลิปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรม Affiliate ในแอป Shopee นะคะ ซึ่งเร็วๆนี้นะคะ Shopee เขาจะรวม 2 โปรแกรมเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นการรวมโปรแกรม Shopee Social Partner หรือว่าร้านค้าที่สมัคร Affiliate นะคะ รวมเข้ากับ Shopee Affiliate โปรแกรมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะได้ค่าคอมนะคะ จากการเป็น Affiliate ก็คือเราจะต้องแชร์ลิงก์สินค้า เมื่อมีคนกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่เราแชร์ เราถึงจะได้ค่าคอมใช่ไหมคะ แต่ดูเหมือนว่าการรวมโปรแกรม 2 โปรแกรมนี้เข้าด้วยกันนะคะ ดูเหมือนว่าร้านค้านะคะ อาจจะมีแบบเงื่อนไขพิเศษก็คือ ร้านค้านะคะ สามารถเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้ม แล้วหากมีลูกค้าซื้อสินค้าร้านอื่นนะคะ ผ่านไลฟ์ผ่านถุงส้มของเรา ร้านค้าจะได้ค่าคอมด้วยนะคะ ซึ่งในณตอนนี้นะคะ หรือว่าก่อนที่ Shopee เขาจะรวมโปรแกรมเนี่ย ร้านค้าเนี่ยถ้าเกิดเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้มนะคะ อย่างหมูก็เป็นร้านค้าอันหมูขอยกตัวอย่างเป็นหมูก็แล้วกัน ซึ่งหมูเป็นร้านค้าใช่ไหมคะ ร้านค้าตัวนี้ก็คือมีการเปิดร้านค้าในแอป Shopee นะ ณ ตอนนี้ถ้าเกิดหมูขึ้นไลฟ์นะคะ หมูเนี่ยจะได้รายได้เฉพาะสินค้าที่เป็นร้านของหมูเอง หากหมูเอาสินค้าร้าน A ร้าน B ร้าน C นั่นก็คือสินค้าร้านอื่นมาลงถุงส้ม ณ ตอนนี้หมูนะคะจะยังไม่ได้ค่าคอมนะ จากการที่ขายสินค้าร้านอื่น หมูจะได้รายได้เฉพาะสินค้าที่เป็นสินค้าของหมูเท่านั้น ณ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็น KOL หรือว่า Shopee Live Idol นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น KOL เนี่ย ก็เรียกว่าจะสามารถขายของร้านอื่นได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาสินค้าลงถุงส้มได้แค่ 100 ถุงณตอนนี้นะ ตอนที่หมูทำคลิปเป็นเดือนเป็นวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ต้องบอกเวลาที่ชัดเจนด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะว่า Shopee อัปเดตเกือบตลอดเวลานะคะ ณ ปัจจุบันณตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือทัวร์นะร้านค้านะคะณตอนนี้ถ้าเกิดไลฟ์ขายของจะได้รายได้เฉพาะสินค้าที่อยู่ในร้านของตัวเอง หากเอาสินค้าร้านอื่นร้าน A ร้าน B ร้าน C มาลง ตอนนี้จะยังไม่ได้ค่าคอม แต่สำหรับ KOL หรือว่า Shopee Live Idol นะคะ จะได้ค่าคอมจากการขายสินค้าของร้านอื่นเนาะ อันนี้หมูว่าเพื่อนๆน่าจะทราบเกี่ยวกับ KOL อยู่แล้วนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นนายหน้า หรือว่าไม่ได้เปิดร้านค้าบน Shopee นั่นเองนะคะ สามารถเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้ม หากมีลูกค้ากดซื้อผ่านไลฟ์ผ่านถุงส้มของ KOL ท่านนั้นๆ ก็จะได้ค่าคอมกันไป โอเคนะ ทีนี้เร็วๆนี้นะคะ อย่างที่หมูบอกว่า Shopee เขาจะรวมโปรแกรมเข้าด้วยกันทำให้ร้านค้านะคะ ร้านค้านะ จากเดิมที่ถ้าเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้มจะไม่ได้อะไรยกเว้นสินค้าร้านตัวเองนะคะ แต่การรวมโปรแกรมนี้นะคะ เขาเรียกว่าร้านค้ามีโอกาสแล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าขายสินค้าถ้าเกิดเอาสินค้าร้านตัวเองลงถุงส้มด้วย เอาสินค้าร้าน A ร้าน B ร้าน C ลงถุงส้มด้วย หากมีลูกค้ากดซื้อสินค้าผ่านไลฟ์ผ่านถุงส้มของเรา สมมติว่ามีลูกค้าเนี่ยมาซื้อสินค้าร้านอื่น ร้าน A ผ่านไลฟ์ของเรา ตรงนี้เราจะได้ค่าคอมด้วย นั่นแปลว่าถ้าทำได้จริงๆนะ แปลว่าร้านค้านะคะ จะได้รายได้จากการที่ลูกค้ากดซื้อสินค้าผ่านถุงส้มที่เป็นสินค้าของเรา แล้วเราเนี่ยก็จะได้ค่าคอมจากการที่ลูกค้ากดซื้อสินค้าร้าน A ร้าน B ร้าน C ด้วยนะคะณตอนนี้นะ หมูก็เลยมาบอกเพื่อนๆแบบคร่าวๆก่อน ซึ่งข้อมูลเนี่ยหมูยังได้ไม่ครบมาก แต่ว่าเท่าที่อ่านคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือร้านค้าเนี่ยมีแนวโน้มหรือว่ามีโอกาสที่เอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้ม มีโอกาสจะได้ค่าคอม แล้วก็ได้รายได้จากร้านตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อนเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายท่านเนาะที่เป็นร้านค้าแล้วต้องการจะได้ค่าคอมใช่ไหมคะ ตอนนี้มีโอกาสแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ได้สมัคร เป็น social partner กับ Shopee อยู่แล้ว เพื่อนๆลองเช็คอีเมลนะคะ หรือว่าลองเช็คการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขายดู เพราะว่าหมูได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้มานะคะ หมูก็เลยกดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็เขาจะให้เราทำการ กดยอมรับการย้ายโปรแกรมหรือการเหมือนแบบเรายอมรับการเข้าร่วมโปรแกรมนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าหมูเนี่ยน่าจะสมัครเป็น social partner นะคะ ก็เลยเหมือนเราไปกดยอมรับหมูก็กดยอมรับโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองเช็คดูนะ แล้วเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบบอกคร่าวๆก่อนนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวหมูขอโทรถาม Shopee ให้แน่นอนก่อน ไปดูข้อมูลให้แน่นอนก่อน แล้วเดี๋ยวหมูจะมาทำคลิปชี้แจงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย Shopee เขาจะมีแบ่งเป็น 3 รอบ ตามนี้นะคะ ซึ่ง เรียกว่าโปรแกรมนะตอนนี้มันยังไม่100%เหมือนเป็นการแจ้งเตือนแบบบอกกล่าวคร่าวๆ หมูก็เลยรีบมาทำคลิปเพราะว่าก่อนหน้านี้หมูจะมีทำคลิป 2 คลิปนี้ ซึ่งในรายละเอียดของ 2 คลิปนี้นะคะ ก็คือ จะเป็น KOL เท่านั้นนะคะ ที่จะได้ค่าคอมจากการเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้มแล้วได้ค่าคอมเนาะแต่ร้านค้าเนี่ยไม่สามารถเป็น KOL ได้นะคะสำหรับ 2 คลิปนี้ แล้วก็อย่างที่หมูมาอัปเดตคลิปนี้ก็คือ ในปีหน้าหรือว่าเร็วๆนี้อย่างที่หมูบอกร้านค้า มีโอกาสมีแนวโน้มเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้ม เมื่อลูกค้าซื้อผ่านถุงส้ม เรามีโอกาสได้ค่าคอมจากการเอาสินค้าร้านอื่นลงถุงส้ม ตามที่หมูบอกเนาะอันนี้ก็มาบอกคร่าวๆเผื่อถ้าเกิดใครเป็นร้านค้าอะไรยังไง จะได้แบบว่ารอเนาะเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะแบบว่าอยากเป็น KOL อยากขายสินค้าร้านอื่น เราได้ค่าคอมด้วย เลยรีบมาอัปเดตให้ก่อน ส่วนข้อมูลขอไปศึกษา ให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวหมูจะมาทำคลิป แจกแจงรายละเอียดให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ ขอหมูไปรวบรวมข้อมูลก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตคร่าวๆอัปเดตเบื้องต้น นะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เป็นร้านค้าแล้วอยากจะได้ข้อมูลอัปเดตเพื่อนๆพิมพ์เลข1ใต้คลิปนี้ได้เลยถ้าหมูทำคลิปใหม่ที่ว่ารวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดแล้วและหมูจะแนบลิงก์ให้เพื่อนๆใต้คลิปนี้พิมพ์เลข1มานะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตเพิ่มจะรีบมาอัปเดตให้เลยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ